สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องๆนะคะ พี่ๆมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
วันนี้นะคะพี่ก็มาทำโครงการนะคะ ชื่อว่าโครงการประชาสัมพันธ์ลดขยะลดมลพิษ เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ พี่ๆสองคนนะคะ ก็จะมาสอนน้องๆทำที่แขวนอเนกประสงค์กันค่ะ
ค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ วันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีสองอย่างด้วยกันค่ะ
ใช่
คือหนึ่งขวดพลาสติกแบบนี้ค่ะ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ขวดน้ำโพลาริสห้าบาทธรรมดานะคะ
ค่ะ
แต่แบบนี้พี่ตัดมาแล้ว
ค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือกรรไกรแบบนี้ค่ะ เลือกที่มันคมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปใช้ตัดกระดาษนะคะ แต่เราจะใช้ตัดขวดพลาสติกค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่ยังตัดขวดไม่เป็นนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนการตัดขวดนะคะ ขั้นแรกนะคะนำขวดพลาสติกแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบลงไปเพื่อให้ง่ายแก่การตัดนะคะ แบบนี้ค่ะ
บีบหัวบีบท้ายนะคะ
ค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดหัวออกนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ แล้วก็ตัดท้ายออก แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดตรงกลางค่ะ ให้เท่าเท่ากันนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้เป็นสองชิ้น แล้วก็ตัดกลางอีกทีนึงนะคะ ค่ะ ขวดที่เราตัดจากที่แล้วนะคะ ก็จะได้อยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะจากเมื่อกี้ที่พี่เขาตัดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้สี่ชิ้น แต่วันนี้นะคะพี่จะเลือกใช้ขวดน้ำแบบขวดน้ำโพลาริสแบบห้าบาทแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเนื้อหนากว่า
ค่ะ มันจะทนกว่า
มันจะมี มันจะทนกว่าแบบนี้ แบบนี้มันจะบางกว่านะคะ เราก็เลยต้องเลือกใช้แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ความยืดหยุ่นจะได้ดีกว่า
ใช
ขวดพลาส่ติกแบบอื่นนะคะ
ใช
ค่ะ
่
ค่ะ จากขั้นตอนเมื่อสักครู่นะคะ ที่พี่เขาได้ทำไปให้ดูนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เราก็นำแบบนี้ค่ะ เอาที่สีเดียวกันนะคะ มาประกบกัน
สอดเข้าไป
ค่ะ ซ้อนกันนะคะ ให้ได้ประมาณสี่ชิ้นนะคะ เพื่อว่าความหนาจะได้เพียงพอนะคะ เนี่ยค่ะ
ขวดน้ำโพลาริสนะคะ ก็จะได้สี่ชิ้น
ค่ะ
ต่อหนึ่งขวดแบบนี้
สังเกตไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าเราตัดได้เสมอกันใช่ไหมคะ งานที่ออกมามันก็จะสวยค่ะ มันจะง่ายแก่การสานค่ะ ค่ะ ต่อจากวิธีที่แล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเราเอาขวดพลาสติกมาซ้อนกัน สี่ อันนะคะ เราก็นำอันแรกนะคะ ตั้งแบบนี้ แบบนี้ค่ะ หันด้านที่มีลายออกมานะคะ เพราะว่าจะโชว์ความโดดเด่นความสวยงามค่ะ จากนั้นเราเริ่มด้วยชิ้นที่สอง เอาลายออกมาเหมือนกันนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ ให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำชิ้นที่สามค่ะ ลายเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนเดิม แต่จะสอดเข้าทางนี้ค่ะ แล้วก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ จากนั้นนะคะ ก็นำชิ้นที่สี่ที่มีลายเหมือนกันค่ะ ด้านบนอันนี้ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ อยู่ในรูปแบบแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะ ก็สอดเข้าในอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าดึงให้ตึงนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ จากที่ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำการสานไปอีกนะคะ ก็โดยการนำชิ้นนี้นะคะ หันด้านนี้ออกด้านนอกนะคะ เหมือนกันค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ จับให้ถนัดมือสักนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำชิ้นที่เหลือนะคะ ใส่เข้าไปด้านใน ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะทำในรูปแบบสอดเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปอีกอันนึงนะคะ จะยากนิดนึงนะคะ น้องๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถชวนผู้ปกครองหรือว่าเพื่อนๆนะคะ ช่วยกันทำก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงให้แน่นนะคะ จะอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ลักษณะ นี่ค่ะ ตามที่เห็นกันอยู่นะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ แต่ต้องดึงให้แน่นนะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็สามารถระบายสีได้นะคะ หรือว่าเพิ่มลูกเล่นนะคะ ด้วยการใส่เชือกนะคะ ร้อยเชือกค่ะ เพื่อให้มีความสวยงาม สามารถยึดติดกับฝาผนังได้ค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการทำผลงานชิ้นนี้นะคะ ที่มีชื่อว่า
ที่แขวนอเนกประสงค์นะคะ จากขวดพลาสติกของเรานี่เองนะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะน้องๆก็ยังนำผลงานชิ้นนี้นะคะ ไปประชาสัมพันธ์โดยใช้สื่อวิดีโอเหมือนของพี่ๆนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นป้ายโปสเตอร์ ไวนิลหรือใบปลิว และที่สำคัญนะคะ เป็นการบอกต่อกันค่ะให้คนอื่นได้รับทราบด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผลงานชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ
ยังสร้างรายได้สร้างมูลค่าให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะก็จะทำให้น้องๆนะคะ ได้มีทักษะการพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ สนใจที่จะหันมาทำผลงานแบบนี้นะคะ น้องๆก็จะได้มีวิชาติดตัวนะคะ ในเรื่องของการพูดด้วยค่ะ